สวัสดีละ
สวัสดีค่ะ
เอาตัวเฮ็ดหยังกินละ
นี่คือจามเอ็น
เออเม็ดอีหยังกันน่ะ
เนื้อวัวจ้ะ
โอ้ตัวนี้เฮ็ดแบบจำ
จะไม่ย่างแม่นแล้ว อันนี้เรามีอยู่แล้วนะ
ปาด
เรามาเสริมท็อป
อันเขากาดเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนนั่นคือลูกชิ้นแล้วก็เสียบไม้รถทีล่ะ
แม่นจ้ะ
ปาด
เสียบ อันหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ปรุงรส
เอ
ตามที่ท่านต้องการเราแล้วก็เสียบไม้ย่างเลย
อ แล้วเขากินกับอีหยังล่ะบ่เนี่ย
เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดจ้ะ
เออเอาเอาพี่น้องเอา มาแล้วพี่น้องไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทสิบบาท
โอ้ยมื้อนี้ก็ได้กินฝีมือน้องสาวล่ะ
ฟิ ฟื สาวหลาน้อยเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
สาวล่ะน้อยเฮ็ดครับผมเพราะว่าฝนตกค่อยขอเฮ็ดเพิ่นว่า
เอ้ ยสุดยอดเลย <laughs>
<laughs> บ่เล่นเรื่องพี่น้อง
คนแจว
พอดีนางอยู่ข้างนอกนางก็เลยเฮ็ดสู่กินมามา สุดยอดเลยครับผมจ่ามเอ็น มาพี่น้องบัดนี้ ง่ายๆแต่แซ่บมื้อนี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดียามแลง
ครับ
มาค่ะมากินน้ำกันฝีมือสาวหลาน้อย
อ่าได้นางข้างกิน มาเลยพี่น้องมาเลย
อืมอืม
ทำไปยังอีกอันนี่
อะไรคะ
มือเอามือเข่า <laughs> เรียนแล้วมันมือเข่านะ
ไม่เหรอลูก ไหนแม่ดูสิ
มือมันเข่าในหัน
จริงเหรอ ไหนดูหนูเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหนตรงไหนไหม มูจักเขาย่ามกินเข่าแล้วเจ้าเนี่ยเนาะกวนโอ้มาพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แต่มือแมงเมามันฝนตกมีแมงเมา หนึ่งที่หลายชีวิตอยู่สวนอยู่ไห่นั่นแหละโอ้อยู่หน้า
อืม มีบ่หลายมีหลายสิเอากะละมังห้องอีกเด้อนี่
นะ เมียน <laughs> ครัวแซ่บก็ยังไง
กินค่ะกินเบิ้งแม่เอาผักให้
อืมครับ
ไม่เอาลูกเอาแค่ผักพอหนูไม่ต้องเล่นถุงนะคะ
สิบกว่าไม้
กินแบบ
ดูเอาเหมือนกันเลยนะครับอืม
เบิ่งโทรศัพท์มุนพี่น้อง ผลงาน
เป็นยัง
แตกมุนมาเลย ตกจากห้องน้ำโป๊ะลงมาเว้นหนึ่ง ก็ยังใส่ได้อยู่บ่เป็นยังจ้ะ
อืม
<laughs> ยังมีเสียงแล้วก็มีภาพยังชัดเจนอยู่แต่อาจที่ไล่ตาเนี่ย
อืม อืม
เวลาอันเบิ่งคอมเมนต์บ่ค่อยเห็นปานใด
น่าพอเลยเห็นไหม
อืม เอาเหมือนกันเลย ทำยังไงเลย
แจ่วเพี้ยน มันบ่ขมเนาะ ถ้ามันขมมันสิคักอยู่
อืมมันมีฟักแล้ว
อืม
มีผักแล้วเรียบเลย
พอดีคำเลย
อืม มันบ่หยาบเด้อ
อืมยัง
อืม
แม่นเนาะ
เนื้อนี่บ่หยาบ
บอก
ผักกะหล่ำไม่มีหรอ
มันกิน
หมด
การเฮ็ดแบบนี้มันกินง่ายนะแหม่นั่นแหละเนาะ
ใช่แล้ว
เออ
นี่ไงกะหล่ำ
อืมใจสูตรไม่แล้ว
ขอละยันไม่แทงตาข่อย
เอาโอ้
อืม
นิ้วเขากินของแซ่บ
เขาเอิ้นจ่ามเอ็นเนาะ
อืม
ยังไม่ค่อยมีเอ็นนะเนื้อละล้วนเลยเลย
นี่เอ็นแล้วนี่ ดูตัวดู
วันนี้สาวหน้าล่าน้อยน่ารักมากทำกับข้าวให้กิน
อืม ต้มคอยน้องนี่เรียบร้อย เอาอันนี้ของลุงนุ่นเนาะ
คนตกอ่าอ่า บอกว่าต้องออกไปมันเพื่อน
อืม ตอนท้ายคลิปน้องมาหน้าเนี่ยไฟดับ
ถ่ายทันไหมไฟดับ
ทัน
ทันเหรอ
ทันพอดี
พี่น้องคือสิตกใจละ
อืม
ถ่ายอยู่ดีมืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลย
รู้นางอยู่ทางนอกอะเอ้าอีหยัง
อืม
มันแนมไปถนนกับมีไฟอยู่ดี
แก้วแตกใบหนึ่ง
อือหือ
เพราะว่าตอนไฟดับปั๊บก็เศร้าหาไฟแล้วไปถือแก้วมัน เรียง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 เลย อืมคือมองมันมันแซ่บไหม
ใช่
อืม
เนื้อติดมันนะอร่อย
มองอ้วนมันอะแซ่บไปหน่อย
อร่อยมาก
อืม
ปลากระนันชู่ตั้งแต่ <laughs>
วันนี้มางานคือเงียบ
ตอนแรกหักที่นอนแต่เราไม่ยอมนอน มันห่วงเห็นอยู่
ว่าเป็นดีใจปลื้มใจพี่น้องพิมพ์ว่าน้องน้องมาได้ ก็ถือว่าเขามีบุญเนาะพี่น้องครับ ถึง
ตั้งแต่ท้องเลย
ถึงถึงที่เป็นแค่ตัวหนังสือพิมพ์มันก็มีกำลังใจเนาะล่ะเนาะ เป็นสิ่งที่บอกว่าได้พี่น้อง
มาหน้านี่บ่แม่นเว้า
เป็นความสุขทางใจ
เอฟ ซี ก็น่ารักอีหลีเด้
อืม
น่ารักมากๆเลยทุกคนเลย
อืม
ตั้งแต่รู้ว่ามนท้องพี่น้องเอ้ยคนก็ซอยเหลือเบิดทุกอย่าง
อืม อืม
ทั้งค่าโรงพยาบาล ค่าเสื้อผ้าค่าผ้าอ้อม
มาได้แล้วบ่ได้เสียจักบาทค่าสอบ
ค่าค่านม
อืม
ทุกอย่างคือเป็นเงินของ เอฟ ซี ที่ซอยเหลือมนอีหลีเด้อค่ะขอบคุณอีหลี
ราคามัน
ว่าแล้วมนก็ยังแบบ
ทุกบาทเลย
อืมทุกบาทเลย ขอบคุณอีหลีค่ะ
เรื่องค่าทุกบาท
เป็นบุญของมนหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
ค่ะลุงบอกโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลน่ะคือ เอฟ ซี ทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ
นั่นครับ
เป็นเงิน เอฟ ซี เพิ่นให้ผู้ละ สองพัน ผู้ละห้าพัน
ออกซื้อเนี่ยบ่ออกเนี่ย
อืม ผู้ละหมื่น ทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เดี๋ยวมาแพง
ๆดีๆค่ะ มันก็ซื้อให้ลูกเล็กนิดหน่อย นะลูกฮะ หนูโตมาหนูต้องเป็นคนดีนะลูกนะ
แม่น อยากต้องคืนความดีกับสังคมเด้อ
ใช่
อ๋อ รายการใหม่มันน่ะ
มัน
โอ้การเนี่ย
มันฮักอ๋อมันแหลมทางตา
อืม
อืม
มาเลี้ยงไง
มีคุณ คุณป้าโทรมา
แล้วเกิดพากันนอนฝนตกแห้งแล้วเรียนมาทางนอกเด้อ
อืม
ว่ามันมันสาด พี่พี่เข้ามา
ตกแห้งนั่นบ่ได้
อืมมันนอนไปเรามาก มันนอนได้ก็นอน
จาก วี ไอ พี เนี่ยได้ฝนสาดเงือดไหล
<laughs>
อืม พี่น้องเลย
มันเป็นห้องเสริมแต่งไปคือหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเป็นห้องแบบ อันห้องนี้ดี ตรงกลางเนี่ย ถ้าอยู่มากก็จะว่าหัก
แต่บ้านนั้นเห็นได้ประมาณสิบกว่าปีละ
โอ้ทนเลย ทนอยู่เสื้อทนนะปูนอันนี้เสื้ออะไรนะอิฐอันนี้เนาะเสื้อดีเลย ก็
เบิดหาหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
ได้ละสิบห้าปีแล้วเงี้ยหลังเนี่ย ได้ไปอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้มันสิบปีเนาะ
ประมาณนี้
ห้าสิบปี
แต่ตอนหนูอยู่
นี่เราเราเป็นเลี้ยงกุ้ง
เองนะแต่ตอนหนูอยู่หนูก็เห็นเลยนะ
อืม
บ้านหลังนี้
อืม
ทำเองนะคะ
อืม มากมากออกเป็นไม่ หลังเก่ามันไม่ที่เป็นแบบเป็นบ้านไม้ก่อนที่แรก เราลือให้เป็นปูน
เป็นขนำไม้เป็นขนำสังกะสีอ้อมเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำไม่ อืม
ตะกี้คนงานอยู่เขาอยู่แบบขนำน้อยๆเนาะ
กระหน่ำ อืม คือปัญหามือเงี้ยหลังเนี่ย
มันนี่มันแคบมันเป็นตาอยู่
เรียกออกเองวันนี้เราแก้ขึ้นไหน ว่าเป็นว่ามันมีกี่คนเอา
ปล่อยคนละครึ่ง เขาแก่ครึ่งมือครึ่ง
อืม
นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
ว่าเอาเงินไปให้เพชรกับมวลมวล
เขาแก่แล้วดีสำนักคือเบิ่งมอเตอร์ไซค์ที่ขี่คู่มือนี่ก็ของเพิ่น
อืม มันเอาไม่พี่เอง
อืม
เรามีรถพี่ มอไซค์คันนี้ของคน
บุญคุณน่ะถ่วมหัวมึงอยู่เขาแก่นะ
นะ ที่แรกก็ไปยืมรถขี่น่ะไอ้แกมันยืมรถไปสมัครงานแล้วกันมาเราต้องหาเนาะ
อืม
ที่ไปมาเอาไปใช้เลยหมดเลย ไม่ได้มีรถใช้เอาไปใช้เลยเติมมันเองเนี่ย หายากมาแล้ว อยู่ไปฟรีขึ้นเฮี้ยน คนให้รถมาใส่อยู่ มีแต่เฮาบ้าน กินบนเรื่องที่รถหลังคาเพิ่นมาละเนาะ
ใช่
กุ้งเนียงเพิ่นคือพี่น้องว่าไปตักกุ้งเพิ่นมากินบ่เคยเลยพี่น้อง เฮาซื้อกินตลอด
ตักตี้ถือปืนพญาแดง
เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของนี่ตะเวนตลอดยามคืนแล้วบ่นอนเด้
อีพอเราพายปืนหล่อบอย
ยามคืนเราเป็นคนแบบเฝ้าดูแล เราถือปืนในยางอ้อมตลอดว่าเป็นไปตักกับผู้นี้หัวมุนแล้ว
เพราะว่าสมัยตะกี้คนรักกุ้งดุ
อืม
หลักแบบไส้หวานแบบว่า
อืม
บ่อติดคลองเขาเอาแหหวานเขี่ยเดียวเท่านั้นแหละ
แค่แหเดียว
อืม
ได้เงินหลายพันนะ
เต็มตะกร้าเลย
อืม
ตะกี้อะ ลูกน้องก็ไล่ออกก็ไล่ เงินรักกุ้งเขาแก่ไปขายน่ะ
อืม
หลายคนเห็ด
อืม อิ่มเลย
อยู่จันทน์แห้งคักเนาะ
มัน อืม
ล่อเอาล่อทีละตันทีละตันลูกน้อง
ขนาดมันอากาศดีปานใดเนาะ
เจ้านายเจ้านายไปอยู่นี่เบิดบัดนี้จ้างลูกน้องไปอยู่จันทน์ บ่มีคนดูแลเนาะ ถ้าก็รวมหัวกันเห็ดเบิดฟาร์มเลย
เออ
เฒ่าแก่เราโอ้
เราเรียนอยู่หลายปีแล้ว
อืม กุ้งลงหลายบ่อ เอาบ่อละสองสามตันนะบ้าน้อย
เอาแล้วเขาหนีเมียบ้านเลย
เขาพากันเห็ดเป็นทีมเลย
อืม
ฟาร์มอยู่จันทน์
หนูว่าร้อยสองร้อยก็เยอะ
ตอนนี้มาบ้านมันจะคนลาวเลยอืม
อืม
ร้อยสองร้อยก็หลายแต่ว่าหนูนะ
อืม
เขาเอาเป็นตันเลยเขาเอาขึ้นเทละรถกระบะรถกระบะ
มันมีคนรับซื้อมาเฮ็ดนำกันเลย
อืม จนรวยอ่ะ
อืม อืม
แบบว่า
ขายกุ้งอ่ะ
กุ้งย่างบ่จับเจ้าของด้วยแล้ว
อืมใช่
อ้าว
ถ้าแกจับกุ้งแบบได้กับสองร้อยโลห้าร้อยโลเรือคนกุ้งระดับบ่อแบบสี่ห้าตันอ่ะเนาะไอ้เพชร
อืมเขารักคำบัตรเขาไม่เห็นเขา
อืม บ่เห็นของเขา
อืม เอาแก้วมันแพง
แต่ว่ามาเนี่ยมันหลายปีแล้วพี่น้อง
หลายปีแล้ว
สิบเจ็ดแปดปีแล้วเนาะ
อืม เราแก้ว่ากุ้งยังคือไปกินอาหารว่ากุ้งตัวใหญ่ดีแล้วหรอกก็เลยลองจับเบิ่ง <laughs> ไอ้
เรารู้ตัวเราละ
ของก็บ่อยู่
อืม นั่นเราเสือใจลูกน้องเขาแก่นะ
คนเฮ็ดมันลูกน้องไอ้ของ
อืม หัวหน้าก็ดูพี่เนาะ อยู่พุ่นกับหัวหน้าแหละพี่น้อง ก็เป็นหัวหน้าคือกันแหละแต่หัวหน้าเป็นคนลาว
อืม
อืม หัวหน้าก็บ่คืออีพ่อเด้บัดนี้
อืม
อีพ่อแล้วเฮ็ดงานโอ้ย ความซื่อสัตย์ก็อยู่หั่น หักกันคือพี่คือน้อง
แต่คนลาวมันก็เป็นบางคนเด้อคนไทยก็เป็นบางคนเนาะมันก็ย่อมมีดีกับบ่ดี
แม่น
คนไทยกับคนบ่ดีก็มีคนลาวก็คือกัน คนดีมันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ อืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วมันน่ะล่ะ
ยิ้มแบบบัดนี้
<laughs> แล้วกันกินที่แรก
แป๊ดเติร์ด
บึ๊บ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  ของใกล้สิอิ่มแล้วซ่าลงซ่าลง บ่บ่เร็วตอนกินทำไม อันหิวเนี่ยมันยังก็เร็วเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เอาคลิปนี้ไล่ไปก่อนพอไม่คลิปหนาล่ะเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณทุกสิ่งอย่างขอบคุณ ที่บอกเรื่องใดขอบคุณพี่น้องไว้นี่ครับ
มันอ่านทุกเม้นทุกไลค์นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ